มาแล้วแกงเหลือง แกงเหลืองปลามง <laughs> คนตักมือสั่น ปลามงนี่ไม่ได้กินมานานแล้วใช่ปะ
ตอนอยู่ภาคใต้กิน
อ๋อตอนอยู่ภาคใต้กิน
ปลาหมึกทอดกระเทียม
เดี๋ยวเรามาชิมนะ ไม่เคยกินเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ แบบนี้เลยใช่ปะ แบบนี้เลยที่อยากกิน
ใช่ไหม ใช่ปะ
จัดจ้าน จัดจ้านมาก เหมาะสมกับมากินอาหารใต้ อร่อย อร่อยอร่อย วันนี้มี อะไรนะสตอผัดกะปิกุ้งสตอผัดกะปิกุ้ง แกงเหลืองปลามง และขนง
น้ำมันหอย
ขนงน้ำมันหอย ไปกินดีกว่า